แหมกูท้าดังนะกูลืมก็ไอ้เรื่องนะ
เข้าเซิร์ฟมาเลยเข้ามาแล้ว อัดอยู่ป่าวะอัดอยู่โอเคโอเคมีอาการกระตุกนิดๆเพราะ item เกลือเต็มพื้นเลยจาน
ฮะไหน
โอ้โหเนี่ย sapling เนี่ย เล่นเต็มพื้นเลยนะเนอะหัดเก็บมาแหลกใช่ไหม
อ้าวมึงเลยตอนนี้เหรอ ไปไปเอ็มวีได้จังซี่ตัวจานรักมันเลย
เออ อืม
กูทำไมรัวมึงเลยล่ะ
โอ้หุ่นก้อนวะ สร้างบ้านไหนดีนะ
ไม่รู้
ลายอ้างเทมัน ไอ้มีนโอ้ยมีนตัดไม้โอ้โอ้เป็นไปไม่ได้ มีนตัดไม้
เป็นไปแล้ว การตัดไม้เป็นสิ่งที่ดี เออวะ กูอยากลองทำเลวะนั่น เล่นไมค์ครับไม่ตัดไม้ เออ อาจจะสนุก กูจะเผา กูจะเผาไม้ทำท่านแต่กูไม่ขุดดินไม่ขุดดินเหี้ยอะไรหิน ขุดหิน
ตรงนี้คือสองความ เหมือนกันแห่งโคกู
ช่องแห่งความลับ
ไม่ใช่ นี่ขี้คู่เอ้ยขี้คู่ไปเออขาคู่ขาคู่
โอ้โอ้ ฮะ
ขาคู่กูฉันไปดูดเหนียง
คาคุ
เออขาคู่ไอตัวนั้นไงตัวจมูกอันนั้นไง
โรโรแต่คาคุมันไม่อ้วนขนาดนั้นไม่เชื่อ คาคุมันจะคาคุมันจะแบบเหมือนไซน่านิดจมูกยาวๆนะแบบตีตีดเหมือนแบบหนุ่ม
มันก็คือ ขาคู่หลังนั่นขาคู่หลังไปดูดเหนียง
ไปเรื่อย ไปไปไปขุดดีกว่าเว้ย
ขาคู่หลังแปะดูเหนียง
ไมครับเอาชีวิตรอด
มีน หมดกันแห่งโคกู หมดกันแห่งโคกูไอ้เหี้ย
อ่าไปไปนั่งคุยเรื่องไร้สาระนี่แหละ เอ๊ะรำคาญว่ะไอ้หัวนี่ติดมันติดหัว
เย้ ดาบของเล่นนั่นมันนั่นนะ ดาบของเล่นนัดมาหา
อ่าไอ้เหี้ยสบายใจกันเยอะเลย เจียวเจียวเจียว ถอย เตาเผาเตาเผา ใส่ไม้ไปเอา sapling ไปเผาเลยที่มีเยอะเกิน อืม ไม้ใช้ประโยชน์ได้ นายยังเอาไปเป็นเชื้อเพลิงได้ไม่ก็ไปขุดหินก็ได้ รอมีทานดีกว่าเดี๋ยวมันจะมืด เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองไม่เห็นเอา
นี่สองนี่กูเจอมันชาร์จกูนัดเดียวให้เลย กูใช้กูใช้กอซี่นะมันมันชาร์จใส่กูให้เลยมันชาร์จแล้วก็ยิงใส่กูให้เลย
อ่าขวานมันแตกใส่นะ ขวานมันแตกใส่หน้ากู
โปร
กอซี่กันนะ
โปร
มันยิงเข้าตัวกูกอซี่
มีแก้อันนั้นค้าไหม
อ่าไม่รู้
ราคาจะไป
เหนียวเหนียวเหนียวแป้งเหนียวในติ๊กต็อกแป้งเหนียว
จิวจิวจิว โตเตไม่ได้ซึกิ โดราเอมอน หน้าที่ของเราคือต้องการที่จะขุดหินให้มากที่สุด เหมือนจิ๊บ
ในเพจหน้าจะมีการยืม skin จากเพื่อน
ฮะ
จากเพื่อนสนิทมาใช้ได้ ยืม skin มาใช้สามสามครั้ง
อ้าว
สามครั้งวันสามวัน
คานั้นสมมติว่ากูสร้างรัฐไม่ใช่ไหม แล้วกูก็เอาไอ้กิจกรรมที่มันแจกไอ้
นี่ก็ห้อง
skin มวยไทยเนี่ย เออมึงก็ส่งไอ้ skin มวยไทยให้ไอ้ดีลักเล่นทุกวันไปเลยล่ะ ก็ใช้มวยไทยตัวทำกันเลยก็ได้ เอออ้ำขนาดกูขอยืมเลย skin นาคอตเคียว นาคอตเคียวอยากอยากใช้มากเลย
เขาบอกว่าเพื่อนสนิทไงแล้วมึงเข้าใจความหมายไหม
เออ
ไอ้เบอร์เดี๋ยวกูตอนนี้เนี่ยกูจ้างไปตั้งสถานะเอง
ไม่ เนี่ยต่าง
ไม่ได้กู
no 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 no
กูทำ ตอนมึงนอนซะกูแน่
ไม่ยังอย่างเส้นหน้าอย่างเส้นหน้าก็ฮิตตัวที่ใช้ได้ ว่าช่วงอะไรวะเป็นเพื่อนเป็นสนิทมั้ง
เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้
เป็นสนิท ได้เป็นครูนี่มันไม่ใช่เป็นสนิทใช่ไหม
แต่ขุดมานานเลยดิไม่เจอท่านไม่เจอแลก ไม่เจออะไรเลย
ไม่รู้กูมาไม่ที่หรอกทำไมกูมาไป
เออ
นี่
เดี๋ยวขอลงเมืองกันดีกว่าครับนี่หนึ่งจุดแปดมันหายากไปขึ้นดีกว่า อะไร
ขุดดิน
แต่เบอร์แล้วโอ้โอ้ my god อ่ะ
โอ้มืดแล้ว เอ่อ
ทำเบอร์
สร้างบ้าน เจ็บ เจ็บ เจ็บเอาแบบเฉยๆไว้ก่อนเลยอย่าไอ้อย่ากินมาก เอาแบบนุยๆไปเลย
โอ้ตรงนี้เป็นทะเลนี่หว่า
ใช่มีทะเลด้วยเนี่ย
เออนะ
กูชอบดู เนี่ยวะ
ระวังนะนั่นทะเลอาจจะทุกแมงกะเบนปลากระเบนครับแมงกะเบน
ไม่
อ๋อยังมาก็ไม่ได้แล้ว
ไม่มี
เส้นนั้นอย่างอาคีราชัน
ระวังนะนั่นมึงอาจจะทุกแบบเอ็กซ์ลอตสีน้ำเงินครับ
ก็อย่างที่
คือเอาเชี่ย
นี่ นายกูดวงดีไหมน่ะ
ดี เดี๋ยวจะได้
ดวงดีไหมน่ะ
มึงมาครบกันเลย
ไว้ไว้ไว้ถึงไว้ถึงคนนะเบือนห้า
เอ้ยตัวอย่างครบกูเล่นดีเหรอส่วนนี้เสียงทะเลใช่หมาหมาครบกูมันไอ้เด้
เออนั่นมึงเลยกูดวงดีไหมกูกูไปไปไปถึงไปถึงคนนะ
เดี๋ยวมันครอบกูแทนด้วย
อ่าคนไป
สองสองเบือนห้าแล้วก็กูได้ผลพาหนึ่งล้านสอง
มึงกินเดี๋ยว
เออกูเรียกอย่างไวเลยไว้คนนี้แบบฟาร์มดีสุดในเกมเลย
จริงๆมึงไม่ต้องกินก็ได้ไงคือมึงเก็บไว้เอ่ออะไรวะ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
เก็บไว้อะไรก็เขาไง
กูไม่ได้มาสร้างผมอ่ะขึ้นหัวเดียว
กูเป็นแม่มึงไง
โอ้ครับ
เฮ้ยไม่ใช่เว้ย อยู่มา
อ่าซอมบี้อ่า
ไม่รู้
ทุกคนเธอสติ้ง
เวรละแม่งแมงมุม แม่ง ไม่ดรอปใหญ่ด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย ถ้าถ้าดรอปใหญ่เอาไปตกปลาได้เลยสบายใจเลย
ระดับเดลง นานกว่าแล้ว กูว่าแล้ว
ไม่ไม่ไม่มีไอดีเลย
มึงต้องโชว์ฉลาดให้กูเห็น
เราคือวัยรุ่นตกปลา
กลัวแล้ว
สมัยก่อนนี่คือเว็บกัน
มึงคาบอยู่ไหน
ฮะ อะไร
เออเปิดเน้นมึงกับตุกครับ
นี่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 ตามมา
ตาม อ่าแล้วไม่ต้องตามมามึงพุดมาไว้ในบ้านเลยวะ
เออเออลืม
เออของฉันต้นนะ
ตูม
อย่างเราไม่เห็นดี
อยู่ข้างไม่มี
โอ้ตกตกครับไม่ให้ด้วยสวย
มีวางพบกันเลยไม่เห็นแล้ว
ลืม
เนี่ยจะตายแล้ว
โอ้อำกูลบมาแล้วมาเอาจุดดอนรถไล่เลื่อนอ่ะ และล่าสุดก็ไอซีรีส์ที่แบบ ไอเทมึงที่เข้ามาดิโปรนี่ซื้อกวนแต่กูตีพอซื้อมั้ง
อ้าวโอ้โอ้ไม่กอดไฟอืมเม อ่ากูเออกูเหลือหลดเราหน้ากูก็เหลือไม่ดีเลยแหละ
มึงเหมือน มึงเหมือนชาวทำที่แบบไอตกใจอะไรครับเรื่องนี้หน่อยเอาเนี่ยเอาไปกินมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เปิด
แดงเหมือนกันกินได้หรอ <laughs> มันแดงเหมือนกัน
ทำน้ำแล้ว
กูหนึ่งกูตัวไรตี้กูอะกูทำตัวเอง
ยัง
โบะ
กูยังมาทียังไม่ไปรวมทีสองจุดตีห้า
อืม นี่ประตูสองบ้านทำไรดีเออ
พวกเราไม่มุมด้วยตัวแกทะเลอยู่ด้วย
ประยุกต์ชัย อืม
คือถ้านายยิงก้อนยิงได้กล้ามาใช่ไหม
ประยุกต์ชัยประยุกต์ชัย เออไปหาปลาใหม่กูด้วย
จนเดี๋ยวนี้มียก
ไปหาปลาใหม่กูด้วย
เดบีก่อนใช้ผลพระกูที
บัด เอาหน้าเอาหน้าตากไปได้ดิอย่าทำเป็นกระจอกแหละให้ผม
ไม่ดดอะไรเลยไม่น่ามึงเลยของมึงเนี่ยดดตาไม่มุม
คือมึงต้องต้องทำบุญนั่น เออต้องให้แบบเข้าวัดเข้าวา
โอ้ยตรงนี้เอ้ยอย่างนี้เอ้ย
ธรรมะธรรมโม
เออ
อาจารย์แดง
วันวันอย่าสนใจเรื่องใต้สะดือ มันดีมันไม่ดี
ดี
อ่ามาห้างงมปก
ให้ช่วยบอก
เออคุณได้แล้ว
มึงอยู่ไหนนี่ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
อ่าคุณลงน้ำแล้ว
ทะเลใช่ไหมอ๋อ ต้องไปช่วยมัน
อ่ะได้ใหญ่แล้วกันมึงต้องมาช่วย เดี๋ยวอ่าตาย มันแค่ใหญ่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปให้อยู่ไหน
นู้นกูได้แล้วอยู่แถวนู้นอยู่ฝั่งนี้ทะเลดิ มาที่อยู่ไหนวะ
ไอเซตไม้นี่ไหม
อันนี้แถวนี้แถวนี้แถวแถวนี้
ขโมยไม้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 
อ่าอ่าสุดตันสุดตันอ่าอ่าอ่า
เราคือโจรขโมยไม้กูไม้หมานี่มึงนี่
มันครบเลย
อืม อะอะไรอะไรไม่เจอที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 
ใช่ปะ
เอ
ข้อมึงอาจจะแบบเล่นแถวแถวนู้นก็ได้นะนู่นนู่นนู่น
เสียก็ได้เสียไม่เสียได้ไหม
เออนู่นแถวนู้น
เสียได้ไหม อ่า
เออเออเออ
อ่าอ่า
ลูกธนูมาแต่ไหนวะบักพื้นอยู่นี่
แล้วจึงแล้ว
โอ้เช็ด บักลังกูเลยมึงเนี่ยโอ้เช็ดเช็ดเช็ดตายตายกูตายเอาดิตาย
แล้วจึงแล้ววันนี้ได้ผลลงเมืองมึงเอาสีพวกมันกูมากูลงอีก
เออไปลงไป เดี๋ยวกูจะกั้นเออเรื่องเฝ้า
เอามาเอาเด็กพุทธเอาไอ้เฉยที่จะเป็นการลงเมืองมา
เจ็บเจ็บเอาไปเผานี้ด้วยไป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 
ให้ระดับ ให้ให้ระดับโอพีก็ทำ
อ่าไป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 
โอ้โห
เอาตัวขาไปด้วยไปเอาไม้ไปด้วยทำทำกล้องเพื่อไว้เก็บไว้ในเมือง
เดี๋ยว มี
ไม่ปิดประตูหรอบ้าว
กูกูเพิ่มเพิ่มเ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 มไม่ปิด
โอเคอย่างน้อยกูได้รับมาฟรีเอาไป อันหนึ่ง มึงลืมทอด มึงพูดละมึงได้ท่านเลยทอดเอง ตีนกูชา
อ่า อ่าอ่าฮิปเปอร์มาดูไหม
ตุ้มตุ้มไหนไหน
เรารู้มึงอยู่ไหนกูจะลง
มึงมามึงมาทำในบ้านมาพูดมาพูดในบ้านนี่เชียวกู
ไอ้กูบอกกูเลยไหนกูอยู่หลังบ้าน
กูสงสัยมากนั่นว่าเดี๋ยวมึงมึงไม่พูดในบ้าน
งานขุดเลยยังไม่ได้ขุดเลย
บ้าน กูทำหน้าตั้งไอ้เหี้ย มึงเลิกกวนกูได้ไหมเจล
เอว
เจล
เอว
ตรงว่าถ้าที่ว่าอันนี้จะพบ
แม่ง
จะพบกับท่าน
แม่งกูตายเนี่ยกูตายไหมกูตายเนี่ย แปะ บิดอยู่
บูแนม
ปุ๊บโอเคแล้วก็ขุดนี่มา
ใช่ไหม ฮะ แบะ
กูควรท่อกับสเจลหรือกูควรท่อกับมึงดี
แบะ
นี่กูชอบเรียกสเกลว่ากูชอบเรียกสเกลว่าสเกลมากกว่าละเออมัน
ไปเลยคอมโบเนาะคอมโบเนาะ
มันมันมันเจลล้างมือ
นี่คอมโบกูยังโคตรเลยมึงไม่มึงไม่มึงไม่ อ่าอนาคตยี่สิบล้าน
แดกอะไรได้เราก็แดกไปนะตอนนี้เนี่ยเออแดกไปใช่ไหมหลังคาไม่ต้องมีหรอกแฟนทอมมันคงไม่มาคืนแรกหรอกไอสัตว์ ตายกูตายแน่
ไหนย่างไทยอ่ะ แฟนตอมคืออะไรเหรอ
ๆนั่งเออ
ยอมยอมยอมดูยอม
ให้ไหวจังวะ เราควรจะสร้างเป็นเตาเผา แล้ว
มัน
กินอะไรดี
เหมือนมันอีกูค้าอย่างเงี้ยพูดเวลามัน
เออว่ากินอะไรดีวะ แถวๆนี้มีทะเลน่าจะต้องไปหาปลา สั่งเป็นได้เลยนี่หว่าสั่งเป็นดิ เดี๋ยวตอนเช้าขอไปตกปลา
คุณพระเขาเล่นสายดำนะจำไว้
นี่
เออกูขุดมามันขึ้นเชยขึ้นให้ดิ
อย่าไปเล่นสายผลเด้อผลผลพระอะ เข้าใจ
อืมไม่ไม่เข้าใจ
เข้าใจนะวัยรุ่น
ไม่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 เข้าใจไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
เข้าใจไหมเข้าใจยัง
สร้างกลองกูได้มั้ย
ก็กูกูเจอกาเวล
สร้างกล่องมันนิดนิด เอ่อสักสักสองหีบ
พระนี่กูดวงดีอยู่ พอแน่นอนเขาก็ยึดละคอมโบวนยังไง
เอากล่องตั้งไว้ตรงนี้ ตึ๊บ
เย้
ไม่วางวะฮัลโหลโอเคได้ละ
เตรียมดีมันโคตรตึงเลยอ่ะ ได้ไหม
อืม
เตรียมดีมันโคตรตึงเลยว่ะ
เออนั่นแหละ
พูดอย่างนี้ ไงพูด
ทำไมนายไม่มาเล่นกับพวกเราละอัมรี
เรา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 กาย
ว่าแต่เซน่ามันลงไปถึงไหนโน่น
เรา กูกูคือตัวพระ
ชื่อมันอยู่นู่น เออเราจะทำตัวไร้ประโยชน์แบบนี้ต่อไปใช่ไหมใช่แหละ เราจะไร้ประโยชน์
อาจารย์เบรกอย่างเดียว
หรือควรจะไปหาของกินดี
กูไม่สนใจ
เออออกไปกูตายแน่ๆเช็ด creeper เดินมาไปนั้นใครจะอยู่วะ
กูไง
ไก่เหี้ยแหละบ้านตุ้ม
มาดูได้ครับ
กูร่าง ถึงบ้านมาออกมาแบบอัปลักษณ์อัปรีนุยเตาคีมอดก็ตาม
ตอนไหนก็ได้
เออหมากูลงมา โอ้บอกท่านแล้วโอ้โหอือเช็คเช็คกูเจอทาน
ทาน
ทาน
ในที่สุดนายก็เจอทาน ว่าแต่นายลงไปถึงไหนแล้วน่ะ
ว่าเยอะครับ
โอ้โหลึกแท้
โอ้ที่จะฟัง
จะลงไปช่วยไหม
โอ้เทคุด
โจฟาบ้านมันไรมันไรประโยชน์
เทคุดไม้คุดท่านโคนนรกเลย
อืม
โอเคกูยอมใจเลยกูนิ่งก็ได้
กูสงสัยว่านั่น
อืม
กูลืมไปนึงขึ้นไปก่อน เอ่อ มาวะกูลองเสี่ยงเลย ตีลองไปแบบคาซอมบี้เอาเนื้อมากินเลย
ยายายา
คือถ้า ถ้าลงน้ำมันอาจจะปลอดภัยแต่ถ้าเจอไทเดนนี่คือเหี้ยเลย
ไปดิ
แต่เจอโลกซอมบี้กับไทดินนี่คือเฮียบ้าน
เออ
ไม่
จริง
นี่อย่างเงี้ยตีก็ได้
เพราะฉะนั้นแล้วการล่าอาหารเราควรจะเก็บ
ผมเล็กด้วย
ของทุกอย่างเออเยี่ยม ใครเปิดเพลงวะ
มีไหมเพลงไทยเลย
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเบิร์ด
เพลงมันมาก
โอ้ เจอเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เออ เราเอานี้ปุ๊บ
โอ้ ยังไม่หมดโอ้ยังไม่หมดอีก
ปั๊บ เอาแค่นี้มาพอ
เจ๊ เจ๊เจ๊หมดหมด
ใกล้เช้าอย่างเฮ้ยแค่เช้าแล้วนะแค่เช้าแล้วแค่เช้าแล้ว
หมดเถอะ เดี๋ยวเมื่อกี้เรา
ก็แค่เช้าแล้ว
โอ้หนึ่งกล่องเล็กมาสิบเอ็ดอัน
เดี๋ยวกูเอาไปเช็ดคลิปเบอร์คลิปเบอร์คลิปเบอร์อย่าหยุดวิ่งเองดิอย่าเสียวให้มีทุนภาพด้วยของเราเยี่ยม วันดีปรังไง
ขโมยโมง
ไปไหนมันวะ ปลาเอ้ยอยู่นู่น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 
ประยุทธ์
เดี๋ยวมันก็โดนอ่ะ
เสียงผู้เสียงนาน
กูมาฮานา
กูยังหาไว้กูยังหาเพชรที่ไว้หาได้อยู่เลยไหม
ได้
ไหนเจ๊
ตายกูตายกูตาย
ไป
มาคือ
หมอ
มันนั่นเป็นการฆ่าตัวตายเพื่อให้เลือดลี่
เธอไม่ขาวเธอไม่สวยผมคงไม่ได้มอง
คืออันนั้นที่กูตายคือเป็นการที่กูฆ่าตัวตายเองคืออยากให้เลือดมันรีไง
เออเปลี่ยนเพลงก่อน
กูได้เพลงแม่มาแล้วนะ
เพลง เอาเพลงแม่ไม่ฟังเลย
โหลดไปละ เดี๋ยวมันก็เข้ามาละ
มองเธอไม่มองเธอไม่สวยเธอไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เพลงไม่เหรอเพลงไม่
เออดาบอยู่ซ้ายดาบอยู่นี่
ไปเลย เออ
นี่นี่
ปวดคอชิบหายเลย
เพลงพุทโธ เป็นไง
เพลงคู่ผม
เอาใหม่
บางคนเอาแต่บนว่ากูไม่มีใครดัน
เดินเดิน แล้วคือทางเดียวเราคือเราคือกราฟเราคือเส้นงูคุพอเราใช้บนฟ้า
ได้ว่ายน้ำแชงวะ จำได้ว่ายน้ำมันก็เร็วนี้ไม่ใช่หัวคิดเองโอ้มีโลมาด้วยอ้าวเชี่ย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 กูโดนเฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออากาศมอดโอ้
เข้าไหมเหรอ
เซฟ
เข้าไหมล่ะ อะไรวะ นั่นน่ะ เห็นไหมไหมมีใครเห็นปะวะ เอ้ยเหี้ยไม่อย่างสวยเลยอะไรวะไปดูแป๊บ
มองถึงเท้าที่มีคนมอง
เข้ามาแล้ว เฮ้ยน่ากูจะทำทำใต้น้ำวะเป็นทำเร็วกว้างมาแล้วก็สวยมากด้วย
เห็น เป็นข้อที่จริง ใช่ไหม
เจอลาพีชด้วยลาพีช
ใช่ไหม
แล้วแล้วคิดห้าคนไงเลย
มอง
ลาพีชโยไวโยไวสามแปด
เออมาผมได้สู้มันมันผมได้สู้มันเลย
ก็ปั๊บเลยล่ะ กูเจอปลาสักทีชิบหาย
มองถึงไม่เท้าจะมีรถจะมีเงา
เอาลงไม่ให้หมู่บ้านไหมนะหมู่บ้าน
ไม่น่าเลยลุกมาเร็ว
ไปเดี๋ยวกูเดินทางเองมา
มาเจอ
ผจญภัย
ขอให้มีขอให้มีขอให้มีเพื่อน
ได้กูคิดว่าเทปโลโยนี่เป็นเกาะร้างวะนั่นแต่เป็นเกาะกลางทะเลคงไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่รู้กูไม่ได้ทำรถ
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยมีเพลงที่มึงชอบมาได้ยินไหม
เออนั่น
ไหน
จดพิกัดบ้านให้ทีดิ
กูกูกูเดี๋ยวมึงหาไปกูบอกอ้าเหี้ย
ไม่ใช
มีมาทีคนนั้นเล่นเลยมี
่
ไอ้มีนกูเล่นน้ำกูจะตายแล้ว
คืออะไรมี อาร์ ยู เอ็น นี่คืออะไร
เดี๋ยวมันก็ตายนะ
อ่ะ อาร์ ยู เอ็น นี่คืออะไร
ตาย
ไม่รู้
อ้าถูก
รัน
วิ่ง
เออ
แล้วก็บอกว่านุ เอ้ยแล้วก็มันบอกว่า easy ก็คือฆ่าได้ไงเออแล้วก็มันบอกว่าเรานุก็คือฆ่า
อืม อืม โอ้น่ากูจะทำด้วย
วัยรุ่น easy
เป็นทำที่มีแบบเอ่อถ่านเต็มหมดเลย
เออคือมาสวยที่เราบอก
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น บี เอฟ
เป็นถ่านเป็นถ้ำที่มีถ่านโอเคเป็นถ่าน โอเค เดี๋ยวกูเอาไปทำหมู่บ้านเนาะ
อ่าเหี้ย
เออถ้าเจอจะดีมาก แรงมาเล่นกับเราว่าฮะแรงมาเล่นกับเราเออ
ไม่ไม่ได้ทำไมไม่ได้กูก็บ่มึงแดกก็
ฮ่า
ใช่กูก็บ่มึงแดก
โอ้เปลี่ยนท่านอนโอ้เข็ดหลัง
กูก็บ่มึงแดกก็เสียไหมเอาข้าไป
เข็ดหลังชิบหายเลย
เอาข้าไปบอใส่น้ำแดก ไปมันมัน
มึงไปตกปลาเลยวะ
อ่ะนับเลย ชีวิตคนเรามันต้องมีอะไรตื่นเต้นมั้ง
โอเค
อย่างเช่นเล่นเกมบอกคุณแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะโดนฆ่าตอนไหนนี่คือการตื่นเต้นที่ยอดยอดเยี่ยม
อืม ใช่เหรอ
ใช่
เอ๊ะมาแน่นอนนี้ รับบุญเก็บไปมาเออเจอหมูฆ่าแป๊บ
โอ้ยมีข้ามูโอ้แม่มีโคตรเหี้ยเลย
อะไรเนี่ยฆ่าตัวฆ่าไป
ข้ามู คนดู ไม่กลัวเลย
หมูเพลงอ่ะระวังด้วย
เออ
เนี่ยกูเจอหลายตัวเลยนี่
เออ
ช่วงนี้หมูแพงใครๆก็อยากได้ ตัวทีนั้นลูกหมู
ไม่นะลูกหมู
ไม่นะลูกหมูฉันขอโทษแต่เราต้องทำเพราะพวกลูกค้า
เฮ้ยกูนี่รู้เลยใครอ่ะ
แม่สีนวลอะไรนะ
เหี้ย
ไม่ใช่ละ
ใช่ไม่ใช่แต่ว่าพี่น้อง
หมู หมูไปไหนกันหมดหายไปหมดแล้ว
อ่าดีดี
เอ่อฉันควรจะกลับไปที่เมืองนะ
อาศัยกูเจอที่คดี ใจทุกคนมันโคตรได้ดีใจด้วย
ก่อนเราจะผจญภัยเราควรจะมีอาหาร
ไอดูเออ
เมื่อแม่สีนวล ปาม
ขอไอ้เหี้ยมึงมัน
ทำไมอ่ะก็ชอบอ่ะ
อย่าเลยนะ
เป็นมุกที่สุดยอดมากเลยฮะมง หาถ้าไม่เจอแม่งแล้วเออไปดีกว่า เดี๋ยวคอยไปหาของกินในภายหน้าหรือไม่กูแดกเนื้อดิบไปเลย ไม่ใช่เนื้อไก่มันคงไม่ท้องเสียหรอก
ยอมแพ้ทุกคนมันคุณที่คุณที่สุดยอม
กูว่าการหาหมู่บ้านมันไม่ใช่สิ่งที่เราควรทำตอนนี้วะนั่น สิ่งที่ควรทำตอนนี้คือการหาอาหาร
ยอมฝาก
เอ่อมากูมีอยู่ตอนฟาร์มที่การได้ไปโบกพามันโตแล้วก็ทุบวาง
เอ่อโปรแบบรับเที่ยว
เอ่อมันก็โตไวนั่นแหละแต่แบบขี้คาน กูขี้เกียจทุบ เอ่อแบบ เอ่อฉันเจอไก่ ว่าดีไก่
มันฆ่ากูไม่ได้
อาหารก็น้อยแล้วอาหารก็
นะเลยทำบ้านคุณเลย
อ๋อลืมให้กูหน่อย
น้อยแล้ว
ลืมให้กูหน่อย
โอ้ เย็ดครกนรกทอดกรอบ
ฮะ คิดยังไงเนี่ยผมพูดอะไร
ตั้มโคตรใหญ่เลย
ลือ
เอ้ย เย้เอ้ยเล่นไหมครับเอาชีวิตรอดมันตื่นเต้นขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
ด้วยคำพูโคตรตึ้งเลยใช่ไหม
เออ เซฟพิกัดแป๊บ พิกัด สามเจ็ดศูนย์กับลบสิบแปด
ผมไม่ฟังไม่อยู่นะเป็นดีเกิน
สามเจ็ดศูนย์ ลบสิบแปดเออเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาแล้วกันแต่น่าจะประมาณอีกปีหน้าเลยคลิปเฮียเนี่ย
เพลงโคตรเจ๋งอ่ะเพลงเพลงโคตรเท่อะ
นั่น กูหาทางระบายไม่เจอ
โซโล่วันนี้
กูเดินมาใกล้อ่ะกูเจอกอลอยฟ้าด้วย
มันไงนี่ใช้เลยมันคือโซมันคือมันคือโซโล่ในเกมไหมครับ
เออ ขอโทษนะแม่สีนวลเราต้องทำเพื่อผู้ลูกค้า
กินถามมันไปไปบอกกี่กันมึงไป
ไม่ถึงมันเยอะเหรอ
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าลาดอย่าลาดโอเคโอเค
หมา หมาไอหมา
โบสันดานมา
เจ้าตูบเจ้าตูเอ้ยไม่ใช่เจ้าตูบ
แล้วนำเลยคอมโบเนาะ
ออกมาล่าเนื้อ
เนาะโคตรตึง
ไอมือถือแม่งดีมากกดคิวรัวได้เลยปั๊บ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 เออในในจาว่าแม่งแบบตีชาร์จตีตีชาร์จ
ครับ ได้แล้ว
ก็สนุกอีกแบบนะ อย่าบอกนะว่าข้างหน้านี้ก็มีถ้ำอ่ะ
เก็บเบอร์แล้วเนี่ย
โอ้เชิด
ไม่ได้ยิน
บาเรียงอ่ะ
ครับครับ
น่านพิกัดอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง
ได้แล้วกำลังคุยกัน ยินเสียงไปแล้ว
มาเมนดิ
เออ
กูเจอสัตว์
โอ้ก็เหมือนมืออยู่หน้าบ้าน
เช็ดอาหาร
พิกัดสองเอ่อสองสองสองเจ็ดเก้าหลบเจ็ดห้า
อาหารมา สองสองเจ็ดเก้าหลบเจ็ดห้า
สองสองสอง เจ็ดเก้า
นี่ฉันเดินมาร้อยกว่าบล็อกเองเดินเนี่ยทำไม
ตามมา
ฮะ
อยู่หน้าบ้าน
แล้วไหน
ถึงว่ากันเลย
มาสำรวจดู
ไอ้เหี้ยกูได้เนื้อหมูมาแล้วไอ้ปิ้งเนื้อหมูเลย
อ่ะแต่ยังก็เอ้ยกูไม่ได้ยิน
อืม
โอ้โหฉันได้ยินใครหา
ไอ้เหี้ย
ระยะทางช่างห่างไกล
ระยะห่างนี้เรียกว่าระยะห่าง
เสียงกล้องแน่ๆเพราะกูนอนพื้นให้ตายเถอะ
เดี๋ยวมันทียัง
ช่างมัน
เฮ้ยอะไรเกิดโน้ตเท้าเกิด
อันนี้เป็นคลิปที่กูจะไม่นำให้คุณดู
ไอ้กูนิวเกตเกิดเซิร์ฟกู
ว้าวนิวเกต
ใช้เทคนิคอย่างนี้ในโลกเกิด ไม่นะโลกโลกมันกำลังจะสั่นสะเทือนเพราะโน้ตเท้าเกิด
เจอหมูอีกแล้วในเมื่อราคานายแพงก็ขอล่าเลยละหมู
เดี๋ยวดามันก็ทำ
แปว อ่ะ
โอ้แก่
เฮ้ย ไอเนื้อเยอะเลยว่ะเนื้อเยอะหน่อย กูวิ่งไม่ทันหมูเนี่ย
ว่าจะได้ไหม
แตก ขอโทษนะเนื้อแม่สีนวลแต่เราต้องกิน
มันน้อย
เพราะพวกลูกค้า
ใครจะไปฆ่ามันจริงมันนั่นเลย
กูฆ่าไปหลายกูฆ่าไปหลายกองแล้ว
สัตว์
ศึกษาได้ครั้งบ้าน
เจ็บ เจ็บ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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นจุดแกงเต็มหมดเลย
ตายไปหนึ่ง
ดีไงเหี้ยมันดีไง
เจ็บ มีเลเวลตกอยู่เก็บ
ไม่มีช่วงไหนจะเข้า
เป็นตี
สองสองสองเราต้องไปพิกัดนั้นก่อน โอ้โดดได้อยู่นี่หว่าบับ บับ
เวลาของโจรสลัด
โกดีเราเจอ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยคุยกับเพื่อนไปด้วยคนเขาจะว่ากูบ้าปะเนี่ยไม่มั้ง เพราะเรามันบ้าอยู่แล้ว
ว่าไม่เห็นไม่ใช่
กลับบ้านดีกว่า ไม่เจอแกะเลยว่ะ
กดแก แกอยู่หน้าบ้าน
ไม่ ฮะ
แกอยู่หน้าบ้าน
อ่าอันกูกูหาไม่เจอ
เออไปถือเพราะว่ากูหัวกูพ่อเล็กกันละ
เยี่ยม
เอ้
ได้
เอาไปทำดำแล้วเอาไปคาเกะใช่ไหม
กูได้เนื้อมาค่อนข้างมาร์กนั่นแต่ยังไม่มาร์กพอเดี๋ยวขอไปตกปลาเพิ่มเลยกัน
ใช่ไหมพอได้เรื่องผลสองก้อนแล้วก็ก็ก็ไปทำดับแล้วก็มาคาเกะ
ไม่ใช่โว้ยคนแกะไงโว้ยเนี่ยนะมีต้นนั่นตรงนี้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 
เอ้ได้มากี่ก็
ปั๊บ
ใจเย็นๆเลย